กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ ผมทนายอุทัย ปลาทอง จากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้ได้เข้าไปดูช่องของน้องบีนะ ก็เจออันหนึ่ง ก็คือเรื่องที่คนไทยนี่ไปหลอกคนลาวที่ ในตามคลิปวิดีโอนี่เห็นบอกว่าอยู่ที่เวียงจันทน์นะ หมู่บ้านหนึ่งในเวียงจันทน์นะ ก็เราก็มาพิจารณาร่วมกันก่อน ฟังคลิปตัวนี้ก่อนนะครับ
ຊິມາເລົ່າໃຫ້ຟັງໃນເຄສ ໃນກໍລະນີທີ່ຄົນໄທບາງກຸ່ມທີ່ໄປຫຼອກຂາຍຝັນໃຫ້ຄົນລາວເນາະພວກເຈົ້າ. ທຸກມື້ນີ້ຄົນເຮົາເຮັດໄດ້ທຸກຢ່າງອີ່ຫຼີເດ້. ຫຼອກຢູ່ປະເທດຕົວເອງບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວຍັງໄປຫຼອກກັນ ຂ້າມໄປຫຼອກຮອດປະເທດລາວເຮົາອີກເນາະພວກເຈົ້າ. ມີຄົນໄທບາງກຸ່ມເນາະພວກເຈົ້າ ໄປຫຼອກຄົນລາວເນາະ ເກືອບເບິດໝູ່ບ້ານພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ທາງວຽງຈັນ ຢູ່ທາງອື່ນອາດຊິມີ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະພວກເຈົ້າ ວ່າຊິແລ່ນໜັງສື ຊິເອົາມາເຮັດງານຢູ່ປະເທດແຄນາດາເນາະ ຈ້າງຄົນລະ 10,000 ໂດລາເນາະ. ບາງຄົນກໍຄວາມຢາກມາເນາະພວກເຈົ້າເນາະ ເມື່ອມີໂອກາດມາແລ້ວກໍຄວາມຢາກໄປມີອະນາຄົດຫັ້ນນະ ຢາກໄປເຮັດການເຮັດງານ ກໍເລີຍເອົາໄຮ່ເອົານາໄປຈຳ. ບາງຄົນກໍໄປກູ້ໜີ້ຢືມສິນໃຊ້ດອກເນາະ ເພື່ອທີ່ວ່າໄດ້ມາ ຖ້າໄດ້ມາມັນກໍຄຸ້ມແທ້ພວກເຈົ້າ. ຫາກແຕ່ວ່າການທີ່ຄົນໄທຊິໄປແລ່ນໜັງສືຢູ່ປະເທດລາວ ແລ້ວເອົາຄົນລາວໄປຫັ້ນນະ ມັນເປັນໄປໄດ້ຍາກ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ອອກມາຊ້ຳເຕີມກັນເດີ ແຕ່ຢາກອອກມາເຕືອນໄພທຸກຄົນ. ການທີ່ຄົນໄທຈະໄປແລ່ນໜັງສືຢູ່ລາວຫັ້ນນະ ແລ້ວເອົາຄົນລາວໄປເຮັດງານນະ ມັນເປັນຫຍັງທີ່ເປັນໄປໄດ້ຍາກ. ຖ້າມັນແລ່ນງ່າຍປານນັ້ນ ມັນກໍແລ່ນເອົາຄົນປະເທດມັນ ເຂົາກໍຢາກໄປເຍອະແຍະ ຄົນໄທເຂົາກໍຢາກມາເຍອະແຍະພວກເຈົ້າ. ແລ້ວບັດນີ້ຫັ້ນນະ ນອກຈາກບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວ ຖືກຫຼອກຖືກຕົ້ມແລ້ວ ຄົນລະ 10,000 20,000 ແລ້ວຫັ້ນນະ ໄດ້ໄຮ່ນາຕາກ້າກໍເອົາຄືນມາກໍບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍໄດ້ມານັ່ງເສຍດົງເສຍດອກອີກ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ. ບາງຄົນນະກໍຊັອກປ່ວຍຍ້ອນພວກເຈົ້າ ຊັອກໄປເລີຍກໍມີຫັ້ນນະ ເປັນຕາລຸຕົນ. ໃຫ້ລະວັງມິດສາຊີບມາໃນທຸກຮູບແບບພວກເຈົ້າ.
ประเด็นที่น้องบีพูดนี่ก็คือความไม่น่าเชื่อถือนะ พูดอย่างนี้มานี่ควรจะมีนั่นมีนี่ ผมเองก็ยังไงล่ะ การวิเคราะห์ของทนายเนาะ ก็จะวิเคราะห์แบบทนายแหละว่า ถ้ามองดูในวันนี้เนี่ย มันเป็นการซ้ำเติมประเทศตัวเองมากกว่านะผมว่า เพราะว่าอะไร ตอนนี้นี่ ลาวนี่ขาดแคลนคนไปเที่ยวนะ ปัญหาหลายอย่างซึ่งเขาบอกไว้ว่าทำไมคนไทยไม่อยากไปเนี่ย ทั้งเรื่องไปเขียนว่าอะไร เขียนว่าไม่รับเงินตราต่างประเทศ แต่ถ้าเอามาเซ้าซี้ โดยเฉพาะเขียนว่าไม่รับเงินบาทนี่แหละ แล้วก็มีคลิปเรื่องไม่รับเงินบาท เงินบาทไม่เอานี่ทำเป็นเล่นเป็นหัวไปนะ ถ้าเอาเท่านั้นเท่านี้นี่ แล้วก็มีคนมาบอก พอเอามาอธิบายเนี่ยว่าต้องการให้ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องการให้ไปแลกธนาคารก่อนมาซื้อเนี่ย อันนั้นมันกลไกของตัวเองนะ แล้วตัวเองมาพูดมัน เขาดูแล้วเขาเกลียดนะ บอกได้คำเดียวเขาเกลียด พอเกลียดคนก็ไม่อยากไปเที่ยว นี่คือลักษณะการไล่ ไล่แขกพูดง่ายๆนะ ประเทศตัวเองต้องการเงิน เพราะว่า เงินตราต่างประเทศเนี่ยจะเข้าไปในลาวได้เนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป ใช่ไหม ขายสินค้าให้เขาได้เงินตราต่างประเทศนี่ มันก็มี แต่ง่ายๆที่สุดก็คือการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวซึ่งเรามองออกนะว่าลาวต้องการให้มีการท่องเที่ยว เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ เนี่ยมองออกโดยการทำรถไฟความเร็วสูงอะไรนี่แหละ ต้องการ นักท่องเที่ยวซึ่งมาจากจีน แต่สิ่งทำของสิ่งที่ ประชาชนทำนี่ ส่วนมากนี่ มันเป็นการทำให้นักท่องเที่ยวไม่สบายใจไม่ชอบ พอ แค่เห็นชาวบ้านนี่ เหมือนลูกเรานะลูกเราถ้าเตือนเนี่ยบอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้ออย่าซนเกินไปเนี่ย คนที่ มีผลกระทบจากการดื้อของลูกเราเนี่ย ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับ ใจเนี่ยดีขึ้นนิดนึงว่าเขายังรู้สึกเตือนลูกแต่นี่ไม่ใช่ พอคนลาวโพสต์แบบนี้เขาก็เตือนอยู่ว่าแบบนี้นี่มันความหมายเป็นแบบไหนทำไมต้องเอาเงินบาทไปพูด เป็นไงผู้ใหญ่ก็คือธนาคารแห่งชาติก็ว่าแถลงแบบว่าแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วที่ทำแบบนี้ไอ้ที่ทำเขียนเงินบาทเงินดอลลาร์เป็นอย่างนั้นก็เพราะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแถไปเลยนะ ถามว่า เขาเป็นยังไงความรู้สึกของคนไทยความรู้สึกคนไทยคือไม่ไปเที่ยวแล้วนะฉันไม่ไปแล้วจะบอกว่าเจ้าเล่ห์ก็ตามคือลึกๆแล้วมันมีความเกลียดชังขึ้นมา โดยการกระทำแบบนี้แหละ พอมาถึงคลิปนี้ก็เหมือนกัน มาถึงคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ ถามว่าเป็นยังไงมีประสบการณ์ไหมประสบการณ์ไปต่างประเทศลักษณะไปผีแบบนี้เนี่ยมีนะครับ มันอาจจะหลอกว่าไปทำงานมีเขาเรียกว่ามีสัญญาหรือส่วนมากก็คือบอกว่าพาไปจะหางานทำให้ ผมเองก็เคยไปญี่ปุ่นนะ ก็ อยู่ประมาณนี้แหละ หมื่นกว่าเหรียญนะ ไอ้หมื่นกว่าเหรียญนี่มันก็ประมาณ 300,000 กว่าเนาะเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันที่บอกว่า 10,000 ดอลลาร์ ก็คือ 10,000 เหรียญดอลลาร์ เพราะว่าอะไร ถ้า1,000 ดอลลาร์เหมือนน้องบีว่าเนี่ยไปไหนไม่ได้นะ1,000 ดอลลาร์นี่ มันเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ 30,000 กว่าบาทเองนะ <laughs> 10,000 เหรียญนี่ 300,000 กว่าบาท มันถึงใกล้เคียงนะ ผมไปญี่ปุ่นก็หมดประมาณ 400,000 ในตอนนั้น แต่ก็เนี่ยไปนี่แหละ ในช่วงนั้นนี่เข้าสู่วงการที่แรงงานเถื่อนแบบนี้นี่ มีทั้งไปอังกฤษ ไปสวีเดนนะ ไปเก็บอะไรนะ ไปเก็บผลไม้ที่ประเทศอะไรจำไม่ได้นะ มีหลายที่ไปรวมๆ กันอยู่ มีหลายอัน ไปที่เดินทางไปนะ ตอนหลังกลับมาแล้วก็เห็นว่าคนนั้นถูกตำรวจอังกฤษจับ ก็คืออังกฤษนี่เขาเก่งนะ เขาตามมาถึงที่บ้านที่ไทยเลยแล้วจับ แต่ตัวนี้เนี่ย คืออย่างนี้นะ ผมบอกว่าการที่จะทำโดยที่ไม่กระทบกับการท่องเที่ยวนี่ หนึ่งนะ ถ้ารู้ว่าเขาหลอกนี่แน่นอนเราต้องไปแจ้งตำรวจ การไปแจ้งตำรวจในลาวก็ตาม หรือในไทยก็ตาม ก็จะต้องมีชื่อ ใช่ไหม เขาจะไปหลอกเรานี่ คนไม่บอกชื่อเรามันเป็นไปได้ไหม ชื่ออย่างน้อยนี่กว่าเขาจะได้เงินเราไปเป็นหมื่นดอลลาร์สหรัฐนี่ เงิน 300,000 กว่านี่นะ เราก็น่าจะมีสักครั้งอะนะ ได้ถ่ายรูป เดี๋ยวนี้กล้องโทรศัพท์ก็มีเยอะแยะ ได้ถ่ายรูปร่วมกัน ได้นั่นได้นี่ คืออย่างน้อยก็ต้องมีหลักฐานไปแจ้งตำรวจใช่ไหม คนที่เอามาออกข่าวนี่ ถ้าบอกว่าฟังเขาเล่ามา แล้วมาเตือนภัย เนี่ย มันจะเหมือนเลย เหมือนเลย ทำให้เขามองว่าคนไทยจะไปหลอกลวง มันพอๆ กันนะกับไอ้ที่เขียนไม่รับเงินบาท ถ้ารับแล้วก็จะให้ 250,000 อะไรเนี่ย มันพอๆ กัน เพราะอะไร มันจะเป็นการใส่ร้าย พอทีนี้นักท่องเที่ยวไป หรือคนไป คนลาวจะมองไทยยังไง ก็มองว่าเป็นโจร ใช่ไหม คนไทยได้รับข่าว เอ้า มึงว่ากูเป็นโจรเหรอ เพราะว่าอะไร คนไทยกลุ่มหนึ่ง ชื่อมันยังไม่รู้เลย ใช่ไหม ชื่อรูปร่างหน้าตามันยังไม่รู้เลย ถ้าไปแจ้งความ อย่าว่าแต่ไปแจ้งความแล้วเอาใบลงบันทึกประจำวันมาเลย มันต้องมีรูปอยู่แล้ว คนก็จะเสียเงินกัน 300,000 400,000 300,000 400,000 ถ้าเป็นคนไทยก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นคนลาวเนี่ย โอ้โห <laughs> ผมบอกเลยว่ามันเยอะมากอะนะ นี่แหละ จึงเป็นเหตุผลที่บอกว่ามันคือเตือนคนบ้านนี้ว่าอย่าไปเชื่อ ถ้าเขาจะหลอกเขา คนไทยก็อยากมาเที่ยวแคนาดาก็เยอะ ใช่ มันเป็นเหตุเป็นผลกัน แต่เวลาคนฟัง เขาจะฟังว่าคุณกำลังบอกว่าคนไทยไปหลอกคนลาว เพราะฉะนั้นหากเอา คือยังไงอะ เอาคดีมาให้เขาขนาดนี้เนี่ย มันก็ต้องมีความละเอียด มีหน้ามีตาหน่อย เพราะเราแจ้งความกันแล้วเนี่ย เราสามารถประกาศได้นะ ประกาศได้ว่า <clears throat> เตือนภัยเนี่ย เอารูปออกก็ได้ คุณไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะไปฟ้องคุณ ถ้าคุณกลัวขนาดนั้นนะ ผมว่าสำนักงาน สำนักข่าวเอ่ย ยูทูบเบอร์เอ่ย แม้แต่คนที่ออกมานี่ ออกอะไร ออกติ๊กต็อกหรือออกอะไรเนี่ย สาวคนนี้ก็ต้องเอาออกได้ คุณอย่าไปกลัวเขาฟ้องคุณ เรื่องเอาข่าวเขา เรื่องหมิ่นประมาท หมิ่นประเมินเนี่ย ถ้ากลัวก็อย่ามาพูด เพราะว่าพูดนี่มันไม่เป็นผลดีว่าคุณเตือนคนลาวด้วยกันนะ มันเป็นผลเสียว่าคุณกำลังกล่าวหาว่าคนไทยนี่เป็นโจร ไปหลอกคุณ โอ้โห ขนาดในประเทศเรานะ ที่ผมไปนะ ข่าวมาแค่นั้นพวกเราเดินทางไปสถานที่เขา ไปทำ ไปเตรียมตัว เนี่ย คนที่จะไปหลอกนี่เดินทางเข้าไปในลาวนี่นะ ในลาวนี่นอนที่ไหนได้ มันต้องนอนโรงแรม เดินทางได้กี่วัน ไปได้กี่วัน ไปทำนั่นทำนี่ พอได้ข่าวว่าจะผิดกฎหมายแค่นั้นแหละ ผมว่าโดนจับแล้ว ยังไงก็เอามันขั้นตอนที่มันพิสูจน์ได้หน่อยว่ามีการกระทำแบบนั้นจริงหรือเปล่า ค่อยมาพูด ถ้าพูดแบบนี้เนี่ย มันจะเข้ารูปแบบเดิมนะครับ ไอ้ที่หัวเราะไปเฉย ไม่รับเงินบาท เงินบาทไม่เอาหรอกอะไรเนี่ย ทำเป็นเล่นแล้วเสียหายอย่างมาก คุณยังไม่รู้ว่าเสียหายขนาดไหน คนที่บอกโพสต์บอกว่าไม่ไปนี่ เต็มไปหมด คนที่จะไปนี่ก็ไม่อยากไปก็มีเยอะแยะ บอกว่าผมไม่ไปแล้ว ตัวผมเองผมก็ยังไม่ไปแล้ว แต่ผมมีเหตุผลอื่นนะ เหตุผลผมนี่ <laughs> เป็นเหตุผลพิเศษแล้วนะตอนนี้ เนี่ย ผมก็อยากเตือนคุณซ้ำเลยนะว่า ยังไงก็ถ้าไม่เยอะก็ลบโพสต์ หรือคุณออกมาชี้แจงให้ดีกว่านี้ มันจะทำให้บรรยากาศที่กำลังมีปัญหาเรื่องเงินบาทเข้าบ้านคุณเนี่ย มันจะไม่ได้ซ้ำเติมสถานการณ์ขึ้นไปกว่านี้ โอเค ยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาก็แล้วกันนะ ผมว่าคุณทัวร์ลงแน่นะ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ